สวัสดีค่ะ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาระที่สี่ เรื่อง การใช้เหตุผลเชิงตรรกะ ก่อนจะเรียนเรารู้วัตถุประสงค์กันก่อนค่ะ ข้อหนึ่ง รู้จักใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ไขปัญหา ข้อสอง อธิบายขั้นตอนการแก้ไขปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะ ข้อสาม เห็นประโยชน์ของการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ไขปัญหา การใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ไขปัญหาคือ การนำเอากฎเกณฑ์หรือเงื่อนไข มาพิจารณา โดยใช้เหตุผลหรือประสบการณ์มาอธิบายการแก้ไขปัญหาโดยคาดหวังว่าจะได้ผลลัพธ์ตามที่คาดการไว้ ลำดับต่อไปเป็นการนำเอาเหตุผลเชิงตรรกะไปแก้ไขปัญหาตามสถานการณ์ต่างๆ ไปดูกันเลยค่ะ
เกมซูโดกุเป็นเกมที่ฝึกการใช้เหตุผลเชิงตรรกะ ซึ่งตารางที่เห็นอยู่นี้เป็นแบบสี่คูณสี่ช่อง โดยแนวนอน จะเรียกว่าแถว ส่วนแนวตั้ง จะเรียกว่าคอลัมน์ โจทย์ข้อนี้มีอยู่ว่ามีผักอยู่ทั้งหมดสี่ชนิด ได้แก่ แครอท ต้นหอม เห็ด และผักกาด เราจะต้องเติมรูปผักทั้งสี่ในแนวนอนและแนวตั้งให้ไม่ซ้ำกัน ถ้านักเรียนเข้าใจวิธีเล่นแล้ว สามารถกดหยุดคลิปวิดีโอนี้ได้เพื่อเป็นการทบทวน หรือเล่นเกมด้วยตนเองก่อนก็ได้นะคะ ตัวอย่างให้นักเรียนดูในคอลัมน์ที่สี่ จะมีผักครบทุกช่องและไม่ซ้ำกัน ต่อไปให้นักเรียนพิจารณาแถวที่สี่ คอลัมน์ที่สาม ก็จะเป็นต้นหอม ต่อไปแถวที่หนึ่ง คอลัมน์ที่สอง ผักที่ขาดหายไป ก็คือผักกาดนั่นเอง ต่อไป คอลัมน์ที่สอง แถวที่สาม ผักที่ขาดไป ก็คือต้นหอมนั่นเอง ต่อไป แถวที่สอง คอลัมน์ที่หนึ่ง เป็นต้นหอม และคอลัมน์ที่สาม แถวที่สอง ก็คือแครอท แถวที่สาม คอลัมน์ที่สาม เป็นผักกาด ส่วนที่เหลือ ก็คือเห็ด ในแถวที่สาม คอลัมน์ที่หนึ่ง สถานการณ์ต่อไป เจมส์ต้องเดินทางไปท่องเที่ยวประเทศญี่ปุ่น จึงต้องยืมกระเป๋าเดินทางของคุณแม่ แต่กระเป๋าเดินทางของคุณแม่มีรหัสปลดล็อก คุณแม่เลยให้เจมส์ทายรหัสปลดล็อกกระเป๋าเดินทางตามคำใบ้จากตารางนี้ ให้นักเรียนมาช่วยเจมส์ทายรหัสปลดล็อกกระเป๋าเดินทางกัน หากนักเรียนต้องการทบทวนหรือลองทายรหัสปลดล็อกกระเป๋าเดินทาง โดยการกดปุ่มหยุดวิดีโอเพื่อลองทำดูก่อนก็ได้นะคะ จากคำใบ้ทั้งหมด คำใบ้ที่สามชัดเจนที่สุดคือไม่มีตัวเลขใดที่ถูกต้อง ตัวเลขนั้นก็คือ สอง ห้า และ หก ต่อไป คำใบ้ที่สอง ตัวเลขถูกหนึ่งตัวและอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง และคำใบ้ที่สี่ ตัวเลขถูกหนึ่งตัวและอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง ดังนั้นมีตัวเลขอยู่หนึ่งตัวก็คือหมายเลขหนึ่งที่มีตำแหน่งที่ตรงกัน ดังนั้นตัวเลขที่ถูกต้องก็คือหมายเลขหนึ่งนั่นเอง ส่วนเลขสามเป็นเลขที่ไม่ถูกต้อง เราก็จะนำออก และเลขสี่ก็เช่นเดียวกัน ต่อไปเป็นคำใบ้ที่ห้า ตัวเลขถูกหนึ่งตัวและอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง คำใบ้ที่หนึ่ง ตัวเลขถูกหนึ่งตัว แต่อยู่ในตำแหน่งที่ผิด เราจะสังเกตได้ว่ามีตัวเลขที่เหมือนกันทั้งสองคำใบ้ก็คือหมายเลขเก้า อยู่ในตำแหน่งที่แตกต่างกัน สรุป หมายเลขเก้าต้องอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งจึงจะถูกต้อง ส่วนหมายเลขเจ็ดไม่ถูกต้องเราก็จะตัดทิ้งไป ส่วนตัวเลขที่เหลือเพียงหนึ่งเดียวและหนึ่งคำใบ้ บอกว่าตัวเลขถูกหนึ่งตัว แต่อยู่ในตำแหน่งที่ผิด ดังนั้น หมายเลขแปดก็จะอยู่ในตำแหน่งที่สองนั่นเอง สรุป รหัสปลดล็อกกระเป๋าเดินทางก็คือ เก้า แปด หนึ่ง สรุปบทเรียน การนำเหตุผลเชิงตรรกะไปใช้ในชีวิตประจำวัน จะช่วยในการตัดสินใจหรือหาคำตอบในเรื่องต่างๆได้ โดยที่ต้องพิจารณาข้อมูลหรือเงื่อนไขประกอบ
เป็นอย่างไรบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของครูแล้ว พบกันใหม่บทเรียนหน้าค่ะ